สวัสดีครับผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานาโรจน์นะครับ ที่เห็นอยู่ในมือผมอยู่นี่นะครับก็เป็น รอก spinning นะครับ ที่ หล่อมากนะมีสองเบอร์นะ มีเบอร์สามพันแล้วก็เบอร์สี่พันนะครับ จากค่าย Weebass นะบริษัทวีเกียนะ รุ่น V Pro สามพันกับ เบอร์สี่พันนะ ขนาดก็จริงๆแล้วมัน น่าจะ เท่ากันเลยเนาะแต่ว่าเบอร์สี่พันนี่เขาสำหรับการจุสายให้มันมากขึ้นหรือว่าเล่นสายใหญ่ได้มาอีกเบอร์หนึ่งนะฮะรุ่นนี้นี่เขาให้พลังเบรกมาประมาณสิบสองโล น่าจะเพียงพอใช้กับงานทะเลนะฮะ ลูกปืนเนี่ยห้าตลับเป็นสแตนเลสกันน้ำเค็มด้วยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก นะครับสีตรงนี้เป็นขาวมุกนะขาวมุก ตรงนี้เป็นดำเป็น dark นะฮะแขนเป็น Robot Two มือจับถนัดนะครับเป็น อี วี เอ เกาะถุงมือดีเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็แขนกว้างโรเตอร์ใหญ่มากแข็งแรง บวกกับ spool นะฮะที่ ลดน้ำหนักมาแบบนี้เลยนี่จอบมันเป็นอย่างกับแนว spider นะ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามมาก แล้วก็ทำให้น้ำหนักของตัวรอกเบาลงไปเยอะเลยนะครับส่วนห้าลูกปืนเนี่ยก็ลื่นระดับนี้แหละนะครับ ก็เลือกใช้นะครับเบอร์สามพันสี่พันนี่ก็เหมาะงาน jig งาน cast นะฮะหรือว่าจะเป็นน้ำจืดก็ได้ครับสวายแข่งนะครับ งานปลาบ่อนะฮะหรือบางคนจะไปตกสปิวก็ได้นะครับ หลากหลายเลยนะก็เรียกว่าเบอร์สามพันกับเบอร์สี่พันเนี่ยก็เรียกว่ารอกเที่ยวทั่วไทยไปไหนไปกับเพื่อนได้หมดนะครับจะไปตกกระบงกระหมึกได้หมดเลยโอเคนะสำหรับท่านที่ ชอบงาน jig งาน cast นี่ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะเพราะว่าน้ำหนักมันเบามากแล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะ ราคาถูกมากวันนี้นโรจจัดโปรโมชั่นให้นะครับ แค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะเลือกได้เลยต้องเบอร์สามพันกับเบอร์สี่พันนะชอบเก็บสายเยอะหน่อยก็เลือกเบอร์สี่พันละกันนะครับ แล้วก็ หรือว่าเล่นสายเล็กไม่ต้องใส่สายเยอะมากนะต่างกันประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ นะก็เล่นเบอร์สามพันนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีช่องทางการติดต่อนโรดให้นะครับส่วนใครที่สั่งทักข้อความมาได้เลยนะ วันนี้ผมนโรดลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Weebass Weepro นะครับรอๆเลย